บัตรคนจนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวรับสิทธิ์จนถึง 26 ธันวาคม 2566 พฤศจิกายนเฮอีกรอบ รับ 2,400 บาท อย่าลืมไปกดใช้ก่อนเสียสิทธิ์ ฟังรายละเอียดในคลิป ล่าสุดเมื่อวานนี้ 1 พฤศจิกายน 2566 บัตรคนจนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเฮรับเงิน 2,400 บาท รับสิทธิ์จนถึง 26 ธันวาคม เช็คด่วนกลุ่มไหนโชคดี เมื่อวานนี้นะคะมีเงินเข้าแล้วทางรัฐบาลโอนเงินช่วยเหลือเช่นเดิม ซึ่งในเดือนนี้ได้รับเติมเงินพิเศษนั่นก็คือได้รับสิทธิ์เงินย้อนหลัง ก็จะได้รับเงินสูงสุดถึงคนละ 2,400 บาท มาเริ่มกันที่วันที่ 1 พฤศจิกายน รับอะไรกันบ้าง เมื่อวานนี้นะคะ วงเงินซื้อสินค้า อุปโภคบริโภค 300 บาทต่อเดือน ซึ่งเป็นวงเงินที่ต้องนำไปรูดซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือน และก็ยังมีวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับกลุ่มที่ได้รับเงินย้อนหลังก็จะได้รับเงินสูงสุดในวันที่ 1 พฤศจิกายน ท่านต้องใช้วงเงินที่ให้หมดภายใน 1 เดือนไม่สามารถทบไปใช้ในเดือนถัดไปได้ สำหรับกลุ่มยื่นอุทธรณ์ทางกระทรวงการคลังได้แจ้งว่าสำหรับใครที่ผ่านรอบยื่นอุทธรณ์ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไป โดยในรอบเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีเงินย้อนหลังให้ถึง 7 เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงตุลาคม 2566 เป็นจำนวนเงิน 2,100 บาท รวมเดือนพฤศจิกายนอีก 300 เป็น 2,400 บาท สำหรับไทม์ไลน์การโอนเงินบัตรคนจน กลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์ก็จะมีการใช้สิทธิ์เริ่มทุกวันที่ 1 ของเดือนถัดไป ถ้าท่านได้ยืนยันตัวตนในวันที่ 26-27 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา ใครที่ยืนยันตัวตนก็ได้เริ่มใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นั่นเองค่ะ ย้ำเตือนสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่งได้รับสิทธิ์นะคะ ท่านต้องใช้สิทธิ์ให้หมดภายในเดือนพฤศจิกายน ไม่สามารถทบไปใช้ในเดือนหน้าได้ ถ้าท่านใช้ไม่หมดก็จะเสียสิทธิ์ในส่วนเงินที่เหลือไปเลยค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ